การนำเสนอนวัตกรรมและผลงาน เพื่อพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ประเภทข้าราชการครูที่มีวิทยฐานะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประวัติผู้นำเสนอนวัตกรรม นางสาวศิวพรสมตา ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านสันปะคา อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ นวัตกรรม Best Practice การพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Function อี เอฟ ระดับปฐมวัย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยใช้การสร้างวินัยเชิงบวก ตามโมเดล ห้า ที ผ่านการจัดกิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย ความสำคัญและที่มาของการสร้างผลงานนวัตกรรม โรงเรียนทำหน้าที่ให้การศึกษาเพื่อพัฒนาคน โดยเฉพาะเด็กปฐมวัย เป็นวัยที่เรียนรู้ได้เร็วและกำลังจดจ่อสิ่งที่ถูกผิดจากการกระทำของผู้ใหญ่ที่เป็นต้นแบบ และเพื่อตอบสนองกับนโยบายการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อให้เด็กได้ฝึกและบริหารสมองส่วนหน้า เพื่อให้เกิดทักษะชีวิต มีความรู้ ความเข้าใจ และมีความยั้งคิดไตร่ตรองและยับยั้งชั่งใจ สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเอง และสามารถตระหนักถึงภัยอันตรายจากยาเสพติด โดยผ่านการเรียนรู้จากนวัตกรรมนี้ กิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะสมองของเด็กปฐมวัย เป็นการจัดกิจกรรมผ่านการเล่นอิสระ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาทักษะทางสมอง อี เอฟ ของเด็ก มีความสนุกสนาน และพร้อมเล่นทุกเมื่อ เด็กได้มีการออกแบบการเล่นเอง ได้ใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ และนำทุกทักษะที่ฝึกฝนมาใช้ในการเล่น มีการลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง นอกจากนี้แล้ว การจัดกิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย ยังเป็นการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ด้วยการเสริมสร้างวินัยเชิงบวก เป็นการฝึกระเบียบวินัยในตนเองและสังคม การมีระเบียบวินัยและทักษะสมอง อี เอฟ เป็นทักษะสำคัญที่ต้องกระตุ้นส่งเสริมตั้งแต่อยู่ในช่วงปฐมวัย ในการจัดทำนวัตกรรมนี้ ข้าพเจ้าได้ใช้หลักการการสร้างวินัยเชิงบวก ตามโมเดล ห้า ที มาใช้เป็นหลักการในการจัดทำนวัตกรรมดังนี้ หนึ่ง Target Behavior พฤติกรรมเป้าหมายที่สอนเด็กให้ปฏิบัติได้ สอง Teach การสอนพฤติกรรมเป้าหมายที่ทำให้เกิดแรงจูงใจ สาม Train การฝึกฝนพฤติกรรมเป้าหมายตามศักยภาพของเด็กแต่ละคน สี่ Time เวลาในการพัฒนาจิตสำนึกและฐานที่มั่นความเชื่อใจ ห้า Trust ความเชื่อใจของผู้เลี้ยงดูและเด็กที่พัฒนาขึ้นจากวิธีการเลี้ยงดู จุดประสงค์ของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาทักษะทางสมองโดยใช้สื่อนวัตกรรม อี เอฟ ทั้ง เก้า ด้าน สอง เพื่อให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงภัยอันตรายของยาเสพติด โดยผ่านการจัดกิจกรรม Junior Scout สาม เพื่อให้เด็กสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สี่ เพื่อให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ครบทั้ง สี่ ด้าน และเกิดทักษะ อี เอฟ ทั้ง เก้า ด้าน เป้าหมายการดำเนินงาน เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่สิบ คน เข้าร่วมกิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม มีผลการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ สูงขึ้น หลังได้รับการจัดกิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย การออกแบบผลงานและนวัตกรรม หนึ่ง สำรวจปัญหา สำรวจสภาพปัญหาภายในสถานศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งพฤติกรรมของนักเรียน ลำดับความสำคัญของปัญหา เพื่อกำหนดสภาพปัญหาหลักของโรงเรียน สอง คัดเลือกสภาพปัญหา สาม วิเคราะห์สาเหตุของสภาพปัญหา สี่ ผลิตนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา ห้า นำนวัตกรรมไปใช้ กิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย ดำเนินการผ่านกิจกรรมเตรียมลูกเสือสำรอง โดยใช้กระบวนการในการพัฒนาคุณภาพงาน โดยดำเนินงานตาม Deming Cycle ทั้ง สี่ ขั้นตอน คือ การวางแผนเตรียมความพร้อม การดำเนินการพัฒนาและใช้นวัตกรรม การตรวจสอบ ประเมินผล และการปรับปรุงงานให้ได้มาตรฐานตลอดจนสรุปผลงาน รายงานผล และเผยแพร่นวัตกรรม เป็นตัวขับเคลื่อนที่เป็นระบบ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง แผน ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัย เพื่อการพัฒนาทักษะทางสมอง มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนครู เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมทักษะทางสมอง และมีการศึกษาการจัดกิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย ผ่าน ห้า กิจกรรมสนุก ส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ในเด็กปฐมวัย สอง Do ออกแบบกิจกรรม Junior Scout ลูกเสือปฐมวัย ผ่านการจัดกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรมสนุก เพื่อส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ในเด็กปฐมวัยดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง เล่นเกมที่เริ่มมีกฎ เป็นเกมที่มีจำนวนผู้เล่น สอง คนขึ้นไป มีการสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมา เพื่อให้เด็กทุกคนเข้าใจตรงกัน และเล่นด้วยกันอย่างเคารพซึ่งกันและกัน เป็นหนึ่งในกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการเข้าสังคมให้กับเด็กปฐมวัย กิจกรรมนี้ช่วยส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะความจำที่นำมาใช้งาน สอง ทักษะการยืดหยุ่นทางความคิด สาม การวางแผนและดำเนินงาน สี่ การมุ่งเป้าหมาย กิจกรรมที่ สอง บทบาทสมมุติ บทบาทสมมุติเกมยอดนิยมของเด็ก เพราะนอกจากจะสนุกแล้ว ยังส่งเสริมจินตนาการจากการสังเกต และเรียนรู้บทบาทของคนรอบตัว กิจกรรมนี้ช่วยส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะความจำที่นำมาใช้ สอง ทักษะการยับยั้งชั่งใจคิดไตร่ตรอง สาม ทักษะการยืดหยุ่นทางความคิด กิจกรรมที่ สาม วาดรูประบายสี เสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เด็กได้จดจ่ออยู่กับผลงานสร้างสรรค์ของตัวเอง เป็นการฝึกสมาธิและทักษะทางศิลปะ กิจกรรมนี้ช่วยส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะความจำที่นำมาใช้งาน สอง ทักษะการใส่ใจจดจ่อ สาม การริเริ่มและลงมือทำ สี่ การวางแผนและดำเนินงาน ห้า การมุ่งเป้าหมาย กิจกรรมที่สี่ ร้องเพลงเล่นดนตรี กิจกรรมเข้าจังหวะที่จะเล่นคนเดียวก็ได้ หรือจะร้องเป็นกลุ่มก็สนุก ได้ทั้งสังคม การฟัง การพูด และยังช่วยส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย เป็นเด็กที่กล้าแสดงออก กิจกรรมนี้ช่วยส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะความจำที่นำมาใช้งาน สอง ทักษะการยืดหยุ่นทางความคิด สาม ทักษะการใส่ใจจดจ่อ สี่ การริเริ่มและลงมือทำ กิจกรรมที่ห้า เล่นนักสำรวจ กิจกรรมกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น ส่งเสริมความต้องการเรียนรู้ให้กับเด็ก โดยครูจะเป็นผู้คอยตอบคำถามที่ดีให้กับเด็ก เพื่อให้เด็กได้เข้าใจในการจัดทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ กิจกรรมนี้ช่วยส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ดังนี้ หนึ่ง ทักษะความจำที่นำมาใช้งาน สอง ทักษะการยืดหยุ่นทางความคิด สาม ทักษะการใส่ใจจดจ่อ สี่ การวางแผนและดำเนินงาน สาม เช็ค ในการจัดกิจกรรม มีการสังเกตพฤติกรรมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการเข้าร่วมกิจกรรม การใช้นวัตกรรมกิจกรรม Junior Scout และมีการประเมินพัฒนาการของนักเรียน โดยใช้แบบประเมินทักษะทางสมองทั้ง เก้า ด้าน สี่ Action ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรค หาวิธีการแก้ไขปัญหาโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกันกับครูผู้เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะได้นำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนานักเรียนให้ดียิ่งขึ้นไป ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน หนึ่ง เด็กได้รับการพัฒนาทักษะทางสมอง ผ่านกิจกรรม Junior Scout ด้วยการเล่นอิสระ และด้วยการเสริมสร้างวินัยเชิงบวก สอง เด็กได้เรียนรู้กระบวนการหาความรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกห้องเรียน สาม เด็กได้คิดวางแผนตัดสินใจค้นคว้าปฏิบัติ แก้ปัญหาและทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง มีการร่วมมือทำกิจกรรมเป็นกลุ่มร่วมกับเพื่อนได้ สี่ เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ และมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย ห้า เด็กมีระเบียบวินัยในตนเอง อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีจิตอาสา หก เด็กมีความสนใจในการมาโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ผลที่เกิดกับครู หนึ่ง ครูปฐมวัยมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกระบวนการทำงานของสมอง สอง ครูได้รับความร่วมมือจากผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเด็ก สาม เกิดความร่วมมือกันจากทุกฝ่าย โรงเรียน ชุมชน และผู้ปกครอง สี่ ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนและครูผู้สอน ห้า มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการพัฒนาทักษะทางสมอง อี เอฟ ผลงานความสำเร็จของการจัดทำนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Function อี เอฟ ระดับปฐมวัย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ช่องทางการเผยแพร่ผลงาน ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานผ่านสื่อ เฟซบุ๊ก อนุบาลโรงเรียนบ้านสันปะคา และมีการจัดทำประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงาน ผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียน ไลน์โรงเรียน และไลน์กลุ่มเครือข่ายครูปฐมวัย มีการเผยแพร่ผลงานนวัตกรรม ผ่านระบบ Google Form ให้กับผู้ที่มีความสนใจ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ